นะที่จะต้องเหนื่อยนะ โอเคปะพอต้องร้องต้องเต้นขนาดนี้นะ โอเคหายใจลึกๆนะคะ เชิญค่ะคุณแป๊ะ
ครับ พอดี ครูอ้วนถามคำถามเดียวกันที่แบบตั้งใจจะถามน้องตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับแต่ว่าอ่านได้รับรู้ว่าเหนื่อยนะลูก ไอริสมีความสุขไหมคะ มีนะครับมีแต่คราวนี้ คือหนูมีลีลาท่าทางมีอะไรหมดเลยแต่ว่าสีหน้าไอริสนิ่งไปนิดนึงนะลูกถึงได้ถามว่ามีความสุขหรือเปล่าถ้ามีความสุขเนี่ยหนูจะแบบแสดงออกมาทางสายตาหรือว่าการยิ้มอะไรอย่างเงี้ยนะแต่วันนี้หนูจะอยู่กับ ลีลาอยู่กับ ทำนองคำร้องก็เลยลืมเรื่องของความสุขไปนิดนึง ไอริสเป็นคนที่มีความมั่นใจดีนะครับมีพัฒนาแต่ว่าต้องฝึกเรื่องของเสียงให้แข็งแรงเพราะว่าจะท้ายๆเพลงในเสียงมันจะเหนื่อยแล้วก็จะ ฝึกเสียงสูงให้แข็งแรงด้วยนะวันนี้ไอริสรับไปสี่ดาว
เอาละค่ะ มันเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะครูแป๊ะขา ถ้าเราคุยกันสองคนนะครูแป๊ะ
ครับ
เด็กสองคนเนี่ยจะอยู่ในวัยเดียวกัน
อ่า
ประเภทเพลงเดียวกัน
ครับผม
นะคะ คนหนึ่งจะมาในลักษณะเพลงที่เหมาะกับวัย
อ่า
นะคะ อีกคนหนึ่งจะมาในเพลงที่ร่าเริง แล้วก็เด็กวัยเนี้ยก็อยากจะร้องเพลงในลักษณะแบบนี้แหละ นะคะ แต่ ถ้ามองดูแล้วเนี่ยทั้งสองเพลงเนี่ยจะต้องใช้การฝึกฝนที่แตกต่างกัน นะคะ เพราะว่าอย่างตรงเนี้ยไอริสเนี่ยเลือกเพลงนี้เนี่ยมันทั้งร้องทั้งเต้นนะ ต้องใช้เวลาในการฝึกซ้อมเยอะนะคะ เพราะนอกจากจะต้องใช้เสียงที่จะต้องขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็จะต้องออกแรงจำนวนหนึ่งแล้วเนี่ยยังจะต้องมีการปล่อยคำออกมาให้มันชัดเจนและมันครบด้วย นะคะ มันจะต้องใช้แรงเป็นแรงที่สองเลยนะ แล้วแรงที่สามเนี่ยพี่แป๊ะว่ามันต้องใช้เยอะไหมสำหรับการเต้น
ครับต้องอย่างมากนะต้องแข็งแรงด้วยครับ
ใช่ ถูกต้องเลยนะคะ ทีนี้มันจะต้องมีแรงที่4เกิดขึ้นอีกด้วยก็คือเรื่องของอารมณ์นะคะ อารมณ์ในเพลงที่ต้องเข้าใจได้ว่าโอ้โอ้เนี่ยมันหมายความว่าอะไร นะ แค่โอ้โอ้เฉยๆอย่างเงี้ยมันหมายความว่าอะไร และแต่ละโอ้โอ้มันก็จะต้องแตกต่างกันไปด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่ คะแนนในการที่กรรมการจะพิจารณานะคะคุณพ่อคุณแม่เมื่อลูกขึ้นมาอยู่บนเวทีแล้วปั๊บเป็นเพลงสนุกเนี่ย นะคะ ไม่ใช่หมายความว่ากรรมการเขาจะไม่ฟังแล้วก็ไม่ลงรายละเอียดนะคะ มันจะมีจุดหลายๆจุดเลยทีเดียวที่จะต้องเกิดความพลาดที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆมาก แม้แต่ว่ามันเป็นเพลงเร็วแต่มันก็จะต้องมีคำที่ชัด สองมันเป็นเพลงเร็วแต่มันก็ต้องมีเสียงสูงเสียงต่ำเสียงยาวเสียงสั้นที่ต้องถูกต้อง รวมไปถึงว่าเมื่อเวลาเต้นปั๊บเนี่ยเราก็ต้องให้มันลงจังหวะและต้องให้มีความสนุกสนานเท่ากันตั้งแต่ต้นจนจบ หรือแม้แต่ว่ามีความสนุกสนานมากกว่าในช่วงต้นๆด้วยซ้ำเพราะว่าเพลงมันจะมีอารมณ์ที่มันจะต้องสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไอริสจ๋าภาพรวมแล้วหนูยังมีตัวโน้ตที่เพี้ยนอยู่เยอะมากคำยังปล่อยไม่ชัดเจนและปล่อยไม่ครบนะคะ แต่ความสุขความกล้าบนเวทีของหนูดีมากเลยนะลูกนะคะแต่เมื่อเวลาร้องไปด้วยเต้นไปด้วยแล้วลมหนูยังไม่แข็งแรงคะแนนเวลาที่เขาจะแบ่งออกมาให้ครูแป๊ะขาเรามาอธิบายกันในเรื่องของคะแนนสักนิดหนึ่งละกันเราจะแยกเป็นประเภท
ครับผมฮะ
แต่ละประเภทดีไหมคะก็คืออะไรบ้างนะคะและคะแนนเท่าไหร่นะคะครูแป๊ะ
จะมีเรื่องของทำนองนะครับทำนอง20คะแนนคำร้อง20จังหวะ20
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะไปดูในเรื่องของ
ภาพรว
ใช่ฮะภาพรวมอีก
มเนี่ยก็คือเรื่องของเสื้อผ้าการ perform
ฮะ ฮะ
ใช่ไหมคะ
ฮะ
นะคะรวมไปถึงอาจจะมีการ
การใช้ไมค์การใช้เวทีแล้วก็การนำเทคนิคของ
ใช้ ใช่
ที่เรียนมาใช้ด้วย
รวมไปถึงอาจจะมีอุปกรณ์ในการที่จะประกอบในการแสดงอะไรพวกนี้ก็รวมเข้าไปอยู่แล้วเนี่ยก็จะอยู่ในภาพรวมนะคะเพราะฉะนั้น20
ใช่ครับ ครับผม
20 20 และภาพรวมเท่าไหร่คะคุณแป๊ะ
ทั้งหมดมันจะรวมเป็น100คะแนนนะครับ
ค่ะ
ฮะก็
60ภาพรวมก็เป็น40
ใช่ครับใช่
โอเคนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ามองแล้วเนี่ยทำนองเนี่ยคะแนนเสียไปเยอะเลยนะ คะคำร้องคะแนนก็เสียไปเยอะเลยนะคะภาพรวมเนี่ยอาจจะดูได้ดูน่ารักแล้วก็ดูกล้าดูเกินวัยนะอาจจะได้คะแนนในภาพรวมเนี่ยดีนะคะแต่ มันไปเสียหายอยู่เรื่องของทำนองและคำร้องนี่แหละลูกจ๋าเพราะฉะนั้นเราต้องไปทำคะแนนตรงนี้กลับคืนมาให้ได้เรายังมีเวลานะคะ7วันนี้เดี๋ยวให้ครูตูนดูแลให้เลยค่ะขอบคุณค่ะ